So good to be bad.
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอินดีพวกผมกันซ่าห้าห้าห้า Channel ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Free Fire อีกรอบหนึ่งวันเดิมด้วยวัน เท่าไหร่แล้ววันเสาร์ที่สิบเจ็ดตุลา มาแก้ตัวจากคลิปกี้ เชิญมาเพื่อน เมื่อกี้กูกดพลาดไปหน่อย โอ้ยช่องไกลๆไม่ต้องลงหรอก นี่ห้อง <coughs> อ้าวหยามเหยียดหยามเหลือเกิน เอา คลิปนี้ผมขอไม่เปิดกล้องนะ เพราะดูท่าเปิดกล้องมันเล่นลำบาก ต้องรับหรือเปล่า ไปไปอยู่ฝั่งนู้นไป เออให้มันรู้เรื่องเลยดิ ฝนตก กัดกู กัดดูท่าถ้าเพิ่งถ้าเพิ่งเนี้ยกัดมาบ้านเราเราว่าได้ทำกันบ้านแล้วก็นอนเล่นกันแน่นอนนะ โอ้บรรยากาศเย็นมาก กูกูไม่เปิดพัดลมกูยังหนาวเลยกันเลย ไอ้ไก่ช่องไก่ อือช้าจังวะกัด ไอ้กัดมันช้าเกินไป นั่น เห็นแล้ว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  เห็นแล้วเห็นแล้วโอ้ยไอ้วอ ไอ้วอ ไอ้วอเหรอไอ้วอเหรอ ไอ้วอเหรอ เออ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 ตายละตายแล้วอย่าพูดตายแล้วอย่าพูด
โคตรเกรียนเลย
อย่าเล่นได้ได้มึงเกลียนกูใช่ไหม
เออ
ได้
ไม่ปัญหาเหรอ เปิดกล้องเลยครับเปิดกล้องเถอะเปิดกล้องสักทีเถอะเราอะ
ผมไม่มีปัญหากับคุณครับคุณตะพง
คุณมีสิทธิ์อะไรมาเรียกชื่อเต็มผม
แต่ผมแค่
ฮะ
อ๋อผมไม่มีปัญหาผมไม่มีปัญหาคุณหรอกครับคุณกันซ่า
คุณเรียกชื่อช่องผมได้ไงคุณมีสิทธิ์อะไร
ผมมีใบอนุญาตครับ
เออผมคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
รูปรอยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
เฮ้ยกูเล่นไปกูเล่นไปแล้วอย่าเล่นตามดิ
อะไร
แม่ง ไหนได้บินแน่เลยวันนี้
เออ
ตาทำไมมันวิ่งช้าจังวะ
ไหนอ่ะ
ไอ้ ไก่ไก่ไก่
ไม่พูดตามเรื่องปากแบบไม่พูดกันนะ
ไก่
พูดกันนะ
มันเล่นปืนไกลไม่ได้หรอกเพื่อน
แล้วเขาพูดไปกระบอกไปนะ ได้ปืนกันละซื้อมาปืนกันปืนไม่ได้
ทำไมต้องจำด้วยหนักสมองอ่ะ
โอ้ยปาก
ต่อให้ป่ะเด็กเด็กยืนทื่อๆเด็กยืนตายคาทื่อๆเดี๋ยวป่ะต่อให้ต่อให้ อย่าร้องอย่าร้องอย่าร้อง
เอ้า
อย่าร้องอย่าร้อง
ดู ทำยากไปปี ไปปีกินวุ้นเลย
อย่าร้องนะครับอย่าร้อง ตาเมื่อกี้ผมยอมรับตาเมื่อกี้ผมยอมรับว่าผมแพ้คุณแต่ตานี้ผมไม่แพ้นะ ทำไมกูหยาบจังวะ กัดกูเริ่มไม่ชินท่าวิ่งมาแล้วอ่ะ เมื่อกี้วิ อ่ะคุณคุณคุณเงียบทำไมอ่ะคุณ อะคุณพูดใหม่ดิใครกระจอก เมื่อเมื่อคืนผมตื่นตีหนึ่งผมลงลงทุนซ้อม เอดับจนตีสี่เลยนะเพื่อน ซ้อม จบจน แตกได้ไงวะ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว พี่กัดเราจริงแล้วพี่กัดเราจริงแล้ว พี่กัดเราจริงแล้วอ่ะ พี่จินดวิทย์ก็จริงแล้วอ่ะ
ผมสิแล้วเพื่อนที่ผมครับ
อ้าว เล่นตามเล่นตามกูไปหาคำพูดเองอย่าเล่นตาม เข้าใจไหม
ได้ครับได้
ผมลงลิขสิทธิ์คำพูดนี้ไว้แล้ว ยึดคือมึงมาไวจังวะ
ไอ้ประยุทธ์
เย็ดเป็ดเย็ดเป็ด
อย่ามาอย่ามา มากเข้าใจไหมต้องสู้เอาไว้
เอา เอาเอาเอา
อย่ามามากเข้าใจไหมตามงานนี่ลูก เสียเวลาป่ะเสียเวลาป่ะ
เสียเวลามาเล่นกับมึงนี่แหละ
นายกประยุทธ์จันทร์โอชา
เฮ้ยกัด บินทั้งคู่นะบินบินทุกช่องเลยนะเพื่อนนะ
กูได้คลิปอยู่เงียบไม่เป็นไรกูได้คลิปอยู่
เอาแตะกูอัดเมีย
ให้สัมภาษณ์ดีกว่า พอระบบ แต่ว่าเดี๋ยวนายบินแบบเนี้ย
มึงจะรู้เหรอ ใครเปิดข่าวปิด
ไม่ไร
ใครเปิดข่าวปิดข่าวด่วนเลยในช่องบิน
ไม่ไร เราแค่ติดตามข่าวการชุมนุม ทำมาดูแล้วด้วยมันซะ
โอ้ยเดี๋ยวกูวางสายแม่งเลย
เอ้ยกันเร็วมึงอะไรเนี่ย
ไอ้ไก่อะนี่ดิไก่
ไหนเนี่ย อยู่ไหน ออกมาซะ จำอยากตาย
ไป กลับดีกว่า
ฉีดน้ำนะตะพาน แก้วน้ำตาด้วย
นายไม่ได้ดูข่าวเมื่อคืนเหรอ เอา
จะได้บอกเลยไป
เอา เอา
เฮ้ยมึงซื้อแล้วบอกมาทำไมกันเลี่ยม
ไม่ได้เหลี่ยมซื้อมาป้องกันเฉย ระดับผมไม่เคยเหลี่ยม
ไป
เออ เออ เข้าใจปะเออ
อ๋อ อะไร
เออ นี่ผมจะบอกนะว่าชื่อชื่อนี่คือ เรามองไปเรานึกก็เล็บ
ไม่เอาไม่เอาหรอทำไมทำไมไม่ต้องหรอวะ
อยู่ไหนอะเพื่อน ว้าย เออ
การโกนเรียกว่ะ
บอกแล้วตาเมื่อกี้ผมแพ้คุณแต่ตานี้ผมไม่ยอม เหมือนกูเก็บกดตะกัด เฮ้ยเดี๋ยวเขาหาว่าซื้อระเบิดมาเหลี่ยมอีกเอาเอาออกก็ได้ว่าระเบิด ก็ไม่ได้อยากจะเหลี่ยมกับเด็กโง่ๆอะนะ
เรียบร้อยแล้ว ก็ออกมา
แม่งได้เปรียบว่าแม่งอยู่บ้านฟาร์ม
ใครบอกคุณว่าผมชอบครับใครบอกคุณ ผมอยู่นี่ต่างหากผมอยู่นี่ คุณคุณคิดจะอยู่ยากผมจริงเหรอคุณกันตะภพ
อ้าวไอ้เหี้ยปิดไม่หมด
คุณเรียกกับผมจริงเหรอ คุณกันตะภพ
เอาเกือบแล้ว
ผม
<coughs> โอ้เลือดแม่งเหลือโอ้โหเหลือเยอะเว้ย
เดินไม่เป็นไรละ
ถ้าเอา
ไม่อะไร
ถ้าเอาเลือดห้าร้อยมาคุณไม่ได้แดกผมหรอก ผมบอกได้เลย
นะ
เอ้า
ทุกคนครับทุกคนช่วยกันกดไลค์ช่อง G U N Z A ห้าห้าห้า C H A
โอ้เพื่อนมาเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรายอมตายให้เลยเพื่อนเพื่อนโปรโมทขนาดนี้
เฮ้ยอย่าลืมกดติดตามช่อง จี เอ็น ด้วยนะครับผมช่องที่ดังที่สุดในโลกนะครับทุกคน
เก๋ไก่เหอะดังที่สุด
ฮะ
เก๋ไก่เหอะดังที่สุด
ไหนอะ
เก๋ไก่
โอเค
เก๋
เฮ้ยไก่พิวริฟ้าเถอะตามที่สุด
เก๋ไก่ไก่เก่ง
โอเคไก่ไก่จริง นายไม่ออกมาเพื่อน
กลัวฟาร์มของ ก็ก็กูรู้ที่ซ่อนยังไงกูเลยไม่ออกไป
อ๋อ
นั่นแน่ เอ้า แม่งเลย พี่กันเราเปิดโปรแล้วอะ
เดี๋ยวข้าวข้าวจะ
พี่กันเราเปิดโปรแล้วยุ่งกับเขาไม่ได้แล้วเขาเปิดโปร เฮ้ยเดี๋ยว ถ้าเปิดโปรกับกูก็ไม่มีรหัสเล่นไปด้วยนี่หว่า เฮ้ยพี่ โอ้ยเข้าหัว เย็ดเคเข้าหัวเอาสูสีสูสี
ตอนนี้ใจกูจะหายแข็ง
กัดเห็นเปล่าเมื่อกี้ดอกดอกเท่าไหร่อะกัดเห็นเปล่า เข้าหัวไปดอกเป็นร้อย นี่คือดัดไม่มี skin นะนี่
ปากกูปากขอปาก เดี๋ยวกูเจอของจริง โคตรโดน
โอ้ลุยเกือบแตกกัดกูเหลือเลือดห้าเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง G U S Z A ห้าห้าห้า Channel ด้วยนะครับ เกือบลืมช่องมึงแล้ว อย่าลืมไปกดติดตามด้วยนะ กด dislike เยอะๆด้วย
เกลียดจังนี่ครับเกลียดจัง
<laughs> อย่าเหลี่ยมอุ๊ยอุ๊ยเมื่อกี้เข้าหัว ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลย ตาสุดท้ายแล้ว โอเคครับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้กราบสวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันตาสุดท้ายท่านผู้ชม กูบอก เดี๋ยวเจอกัน
โอ้จริงแล้วอ่ะเนี่ย
เออ เพราะคลิปนี้วันสิบแปดนาทีแล้วท่านผู้ชม ผมขอ ไป พาธุระก่อนเพราะผมหิวแล้ว ตาสุดท้ายไม่เล่นละหิวไปกินข้าวดีกว่า
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ย
อุ้ยเหี้ย
ตายตายตาย
อุ้ย
ตายตาย
อุ้ย สร้างใหม่สร้างใหม่สร้างใหม่
ทำไมอะไรล่ะ ฆ่ากันเลย
โอเคงั้นวันศุกร์หน้าดิเอ้ยวันเสาร์หน้าดิเราเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
เออเราแพ้เราตกปลาแล้วล่ะ